คำว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ภาษาจีนพูดว่ายังไง ไปดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูคำศัพท์คำว่าเพื่อนในภาษาจีนนะคะ คำว่าเพื่อนภาษาจีนพูดว่า朋友朋友มีความหมายแปลว่าเพื่อน สังเกตที่คำว่าโยนะคะ บางครั้งเราจะเห็นวรรณยุกต์พินยินกำกับ หรือว่าบางครั้งก็จะเขียนเหมือนเป็นเสียงเบา นั่นเป็นเพราะชาวจีนทางตอนเหนือค่ะ จะออกเสียงคำนี้ว่า朋友朋友ซึ่งจะลงท้ายเป็นเสียงเบาค่ะ ซึ่งในการใช้จริงๆนะคะ เราจะออกเสียงว่า朋友หรือว่า朋友แบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ผิดค่ะ และมาดูที่คำว่าเป็นเพื่อน ณ ที่นี้หมายถึงการขอเป็นเพื่อน การที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนแล้วอยากจะเป็นเพื่อน เปรียบเทียบภาษาอังกฤษก็คือคำว่า make friend นะคะ ภาษาจีนสามารถพูดได้สองแบบก็คือ 做朋友做朋友และคำว่า 交朋友交朋友คำว่า จั่วที่แปลว่าทำนี่แหละค่ะ 做朋友เป็นเพื่อน และคำว่า 交朋友หมายถึงกลายเป็นเพื่อน make friend become friend สามารถใช้ได้ทั้งสองคำค่ะ ดังนั้นหากต้องการพูดว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ภาษาจีนสามารถพูดได้ว่า我想跟你做朋友我想跟你做朋友我想跟你做朋友ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ คำว่าเสี่ยงแปลว่าคิด อยาก คำว่าเกินแปลว่าและ กับ ใช้นำหน้าเมื่อต้องการทำกริยาร่วมกันนะคะ ซึ่งในประโยคนี้ก็คือคำว่า做朋友เป็นเพื่อน เป็น friend make friend 我想跟你做朋友ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ หรือประโยคนี้ค่ะ我想跟你交朋友เปลี่ยนจากคำว่าจั่วเป็นคำว่าเจียวก็ได้นะคะ มีความหมายเหมือนกันค่ะ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ประโยคตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเราต้องการถามว่าฉันขอเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม สามารถพูดว่า我可以跟你做朋友吗我可以跟你做朋友吗我可以跟你做朋友吗ฉันขอเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม คำว่า可以แปลว่าสามารถ ได้ เรามักจะเห็นคำนี้ในประโยคการขอหรือว่าการขออนุญาตต่างๆนะคะ และคำว่ามา มา เป็นคำลงท้ายคำถามแปลว่าไหม หรือไม่我可以跟你做朋友吗ฉันขอเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหม ตัวอย่างอีกประโยคนะคะ希望我们能做朋友。希望我们能做朋友。希望我们能做朋友。หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ คำว่า希望แปลว่า หวัง ความหวัง คำว่า我们แปลว่าพวกเรา และคำว่า能แปลว่าสามารถ希望我们能做朋友หวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกันได้ และหากได้เป็นเพื่อนแล้ว หรือว่ามีความเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ ก็สามารถใช้คำว่าชื่อที่แปลว่าเป็น คือ ได้ปกติเลยค่ะ เช่นประโยคตัวอย่างนี้นะคะ他是我的朋友。他是我的朋友。เขาเป็นเพื่อนของฉัน王老师是爸爸的朋友。王老师是爸爸的朋友。王老师是爸爸的朋友。ครูหวังเป็นเพื่อนของพ่อ